โอเคค่ะพี่เฮไปหาอะไรกินกันก่อนทุกคนอ๋อนี่ไงอ๋อเขาเรียกกันพี่เฮถูกไหมผม
พี่เฮ
ไปเรียกเต็มซะเต็มยศเลย HelenHex นะครับ
ไม่เป็นไร เราไม่รู้จักเขาไง
โอ้พยายามรู้จักเยอะมากเลยนะผมอะ
เฮ้ยคุณเนี่ย
แต่ต้องบอกก่อนนะฮะคนที่เป็น FC แฟนคลับตัวจริงเนี่ยคือไอ้หัวทองข้างล่างนี่นะฮะข้างล่างจอเนี่ย
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
ตัวนี้คือ FC เอาไม่จริงเหรอ
ไม่จริงไม่รู้เลยเพราะเขาเพิ่งเล่น Apex ก่อนที่จะมาเล่าเรื่องผีไม่รู้เลยไม่รู้เลย
เอ้ยไม่รู้เลยอ่ะโอ้ยเรานะ
ไม่รู้เลยไม่รู้เลย
อยากแชร์ประสบการณ์เลยเห็นแบบนี้ได้เลยครับปาโลกโกเบนะฮะก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจสยองขวัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องผีหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวหรือสิ่งลี้ลับอะไรก็ได้นะที่เราอยากนำเสนอเนี่ยสามารถมาเล่าสู่กันฟัง
ใช่ส่งมาทางเพจได้นะครับผม
ถ้าเกิดมี Discord อาจจะเริ่มที่ส่งเรื่องเข้ามาที่เพจของมะม่วงคุงกันก่อนนะฮะถ้าน่าสนใจเดี๋ยวให้เจ้ามะม่วงเขาติดต่อกลับไปแล้วเราอาจจะได้มีโอกาสพูดคุยกันหน้าไมค์แบบนี้นะฮะมา
ครับผม
ร่วมแชร์ประสบการณ์ผ่าน Discord กันอะไรแบบนี้ก็ให้ถ้าน้องอยากเล่าก็ให้น้องเล่าแบบกันสดๆเลยอะนะครับ
อ่า
นึกว่าผีเลียหัวทัน
เดี๋ยว อาจ
อืม
อนาคตนี่อาจจะมีแบบโทรหน้าไมค์อะไรเงี้ยแต่ว่าขอแบบอุปกรณ์พร้อมกว่านี้เนาะ
นะ ไม่รู้ตอนนี้จิตใจไม่ได้สนอย่างอื่นแล้วตอนนี้
ใช่
คุณนี่
หัวใจอยู่ที่คุณ HelenHex เรียบร้อย
ตอนนี้ทุกคนอาจจะยังได้ยินเสียงผมอยู่นะครับแต่พี่เฮเข้ามาทุกคนอาจจะเห็นผมเงียบไปไม่ต้องตกใจครับ
นี่เรา เขินนะ
ผม
อ้าว
เขิน
แบบปากส่งปากสั่นพูดไม่ถูกเลยตอนนั้นอะ
หน้าชาปากชาโอเคระหว่างนี้มาแล้วคุณ HelenHex มาแล้วครับ
โอ้โทษที <laughs> ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีครับผม
welcome
เฮ้ย
ค่ะ
เราดู
welcome ก่อนอื่นต้องขอกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์นะครับ
เดี๋ยว
ยัง
ยังไม่
อย่า
ยังเหรอ
ไปไหนเลย
เพิ่ง
สวัสดียินดีต้อนรับคุณ HelenHex ครับผมทุกคนปรบมือ
เย
ตบมือหน่อย้ แม่
เย้
พอเป็นผู้หญิงเนี่ยแบบ
สาวงามที่สุดในนี้
ในนี้ใช่มีคนเดียวขอบคุณครับ
ครับผม
คนเดียว
ขอบคุณครับ
ครับผม อ่ะมะม่วง
โอเคสวัสดีครับคุณ HelenHex นะครับ
ทำไมต้องเก๊กเสียงด้วยอ่ะ
สวัสดีครับ เฮ้ย โอเคครับ
ครับผม
<laughs>
มาเสียงปกติโอเค สำหรับ วันนี้นะครับขอบคุณมากที่มาเป็นแขกรับเชิญให้กับรายการของผมนะครับเป็นเกียรติมากเลย
มึงจะลาเขาแล้วเหรอไอ้มะม่วง
อ๋อ
เอ้ยสวัสดีครับเอ้ยไม่ใช่โอ้เรานี่นะ
ทักทายคุณ HelenHex มากครับตอนนี้ ทำอะไรอยู่หรือเปล่าครับตอนนี้
เออไม่ได้ทำค่ะเมื่อกี้ไม่ได้ทำแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำ
อ๋อเมื่อกี้นี่ ตอนนี้น่าจะทำนะเมื่อกี้มีผีจับหงจับหัวอะไรด้วยผม
เดี๋ยว
<laughs> เฮ้ยมันเป็นชื่อเรื่องจริงๆมันเป็นชื่อเรื่อง
อ๋อ อันนี้เป็นเรื่องที่เราเตรียมมาเลยเหรอครับคุณเฮเลน
ใช่ไม่ได้เตรียมค่ะมันเกิดขึ้นจริง
เฮ้ยเอาละเตรียมขน
โอเค
ๆมันเกิดเหตุการณ์ผีจับหัวขึ้นจริงๆค่ะ
หัวลุกกันละ
เดี๋ยวก่อนที่จะเล่าเรื่องแล้วกัน
โอ้โห นะ
คุณเฮเลนมีแบบความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องผีหรือว่า
ให้เปิดกล้องไหมให้เปิดกล้องไหม
เปิดก็ได้ครับผมแล้วแต่อันนี้เอ้ยเดี๋ยวดิ
เปิดครับเปิดเลยครับขอบคุณมากเลยครับเป็นพระคุณเลย
พี่
ไม่
ฮะ
พี่
มันไม่มีข้างหลังนะคะ
อ่า
green screen นิดนึง
พี่พี่
มะม่วงครับกรุณา
ครับผม
อาจารย์ครับ
ปิดภาพพวกกูออกไปแล้วให้เฮเลนอยู่คนเดียวเลย
อาจาร
<laughs>
เดี๋ยวนะ
ย์ครับอาจารย์ครับขออนุญาตครับครูครับ
ได้แค่นี้แหละ
อืมอืมอืม
ผมขออนุญาตครับ
อืมอืมอืม
ครับผม
เรียกรถพยาบาลให้ผมที
โอ้โห
ไม่ไหวแล้วกูใจเต้นรัวมากเลยตอนนี้
คนนี้เขาเป็นFC ของคุณเฮเลนนะครับผมบอกเลย
ขอบคุณค่ะ
เขาติดตามอยู่ติดตาม
เออ
อ้าวปกติจะเห็นหน้าคุณเฮเลนแบบ
อยู่แบบโรคจิตหน่อยนะครับ
เล็กๆใช่ไหมสำหรับ FC เขานี่วันนี้ผมเลย full screen
ใช่ เฮ้ยไม่ต้อง
ให้เลย
นะ
นี่ full screen ให้เลยนะโอเค
อ่ะ อืม
สำหรับมาพูดเรื่องเกี่ยวกับว่าคุณเฮเลนเนี่ยมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มากน้อยขนาดไหนครับผม
เออ คือ เรื่องผีผีสางๆนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนตอนเด็กๆอะเชื่อค่ะเชื่อมากเพราะว่าแต่ก่อนมีศาสนาไง
อืมฮึอืมฮึอืม อืม
เราก็จะแบบ
อ๋อ
นะ
อืมฮึอืมฮึ
แล้วพอโตมาก็พอตัดสินใจไม่มีศาสนาปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นมองเป็นไปทางวิทยาศาสตร์มากกว่า
อื
อ่าฮะ
มก็คือเริ่มมีอะไรมาหักล้างความเชื่อตรงนั้นไปแล้วถูกไหมฮะ
ค่ะ อ่าฮะแต่ถามว่ามีจริงไหมก็ อาจจะมีแต่ไม่ได้แต่จะไม่ได้เรียกผีอ่ะ
อืม
ก็อาจจะเรียกเป็นอีกอย่างหนึ่งตามวิทยาศาสตร์
อืม ก็ได้ไม่หนักเท่าตอนสมัยนั้นถูกไหมฮะมันก็กลายเป็นแบบพวกสสาร
ตอนสมัยนั้นเรากลัว อืมพอเรามามองมุมวิทยาศาสตร์มันทำให้เราแบบเข้าใจแล้วเราก็แบบไม่ได้กลัวเหมือนตอนเด็ก
อ๋อกลัวมากกว่าใช่ไหม อืมฮึอืมฮึ อื
อืม
ม
ค่ะ
โอเคเริ่มต้นมาก็เริ่มน่าสนใจแล้วไอ้เรื่องผีจับหัวนี่ผม
เฮ้ยจริงๆอย่าผวนนะมันเป็น
<laughs> ชอบมากเลย อันนี้
<laughs> มันเป็นแบบเป็นจริงๆผีจับหัวจริงๆ
เราอย่าอวดอ่ะ
อืมแต่เป็นเรื่อง
ให้เล่าเลยไหม
อ่า
เป็นชื่อเรื่องที่ผมคิดดีไม่ได้เลยนะฮะก็
ก็ได้ครับผมครับ
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเลย
อ่ะเข้า เรื่องอะไรครับผม
อ่า ค่ะโอเคก็คืออันนี้เรื่องนี้จะย้อนกลับไปเมื่อเฮประมาณ6-7
ครับผม
ขวบ
อืม
แล้วเฮนั่งมอไซค์ไปกับแม่ช่วงดึกแหละ
อืม
แล้วเฮนั่งหลังแล้วก็หลับใช่ป่ะเด็กอ่ะโดนลมตีหน้าแล้วก็หลับก็คือกอดแม่แล้วก็หลับอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเหมือนช่วงเลี้ยวเข้าซอยอะค่ะมันจะมีหลุมตรงซอย
อือฮึ
เกาะตรงเลี้ยวอะมันจะมีหลุมแบบคือคักๆอะ
อือฮึอือฮึอือฮึ
แล้วแม่ไม่เห็น แล้วก็แม่ก็เลี้ยวเลี้ยวช้าๆนะมันแล้วมันก็ล้มแปะรถแม่อะล้มแปะเออแต่มันก็ไม่ได้ล้มแบบเบาอ่ะมันก็ล้มแบบก็คือขับมาประมาณขับมาเร็วนิดนึงอ่ะแบบยี่
อืม ไม่ได้เร็วอ่าฮะ
มันเสียหลักนิดนึง
ไม่แต่ไม่ได้เร็วมากแต่ก็ไม่ได้ไม่ช้า
ครับ
แล้วก็พอล้มแปะปุ๊บที่จริงอ่ะหัวเขาต้องฟาดกับฟุตบาทแล้ว
อืม อืม
อ่าเพราะว่าเขาหลับอยู่ด้วยเนาะเด็กอ่ะแล้วก็ถ้ามันแบบอยู่ดีล้มแปะไปเลยมันก็ต้องแบบแหมะกับฟุตบาท
อืม อืมอืมอืม
แล้วแต่ว่าที่เขาเห็นน่ะ มีผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อสีขาวใส่ชุดเหมือนนักศึกษาแต่เอาเสื้อออกนอกกางเกงอะ
อืม
แล้วก็ผมแบบเป็นแบบผมแบบ แสกกลางอะเหมือนพวก
หน้าม้าอ๋ออ๋อ
แสกกลางเหมือนผมแบบ
ทรงโบราณเนี้ยเหรอใช่ไหม
ไม่ใช่ทรงโบราณทรงแบบพวกโกหลังวังอะเออ
เหมือนเด็กช่างเหรอพี่
อ๋อ
เด็กช่างอะไรประมาณนั้นอะ
อ่าอ่าอ่า
ครับครับครับ
อ่า
อ่าอ่า
โอเค
เอามือแบบเอามือมารองหัวเขาอะ
อืม
อืม
เออแล้ว
อุ้ย
ก็ยิ้มให้เขาด้วยแล้วเขาก็มองหน้าเว้ย แล้วก็ช่วยแล้วผู้ชายคนนั้นก็ช่วยเขายกแบบช่วยเขาพยุงตัวเขาขึ้นอ่ะ
อ๋อ ยกรถอะไรพวก
ฮะ
แล้ว
นี้อะ
ไม่ได้ยกรถค่ะ
ยก
อ๋อ
ยกเหมือน
หัวนะไหม
อ๋อยกหัวอ๋อ
แค่ เหมือน ด้วยยกหัวเขาขึ้น แต่
อือฮึ
เหมือนแค่ช่วยพยุงเฉยๆนะแต่คือเขาก็ลุกเองอะแหละ
อืม
แล้วพอเขาหันกลับมากะจะแบบหันขอบคุณค่ะอะ
อือฮึๆ
ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยอะ
อืม
เดี๋ยวนะจังหวะ
ไม่มีเลย
ที่เขายกหัวเราขึ้นแล้วเราต่อจากนั้นเลยใช่ไหมครับที่เราจะหันมาขอบคุณ
ต่อจากนั้นเลยค่ะ
โอ้โฮอือฮึๆๆ
ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแล้วตอนนั้นเป็นแบบเวลาดึกอะเออแล้วมันเป็นข้างวัดถ้าใครอยู่พัทยาจะรู้จักวัดชัยมงคลนะคะโรงเรียนเมืองแปดอะ
อือฮึๆ อะฮะ
อืม
นั่นแหละมันเป็นทางที่เลี้ยวเข้าหลังวัดชัยอะค่ะ
อือฮึ ครับ
ถ้าคนอยู่พัทยาจะรู้
ครับ
นั่นแหละ ก็คืองง
อือฮึๆ
ก็คือยืนสตันอยู่พักนึงเลยอะจนแม่แบบต้องตะโกนเรียกว่าแบบเฮ้ยขึ้นรถดิเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ <chuckles> นี่แม่เรียก <chuckles>
เออเพราะว่า ยืนแบบ
อะฮะๆ
เออยืนอึ้งแดกไปพักนึงเลยว่าแบบอะไรวะ
เออ
ใช่ค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยแล้วตอนนั้นเรามี
ไม่งั้นก็คือหัวแตกตายไปแล้วแหละ
แล้วเราได้ถามสอบถามแม่หรือคนแถวนั้นไหมครับตอนจังหวะนั้นว่าแบบมีเห็นไหมเห็น
มันมืดมันไม่มีมันกลางคืนแล้วกลางคืนดึกเลยมันไม่มีใครทุกอย่างเหมือนแถวนั้นปิดหมดเลยอ่ะ
อ๋อ ครับๆ
มันเออมันเหลือแต่ไฟถนนน่ะสีส้มๆอ่ะ
อื มก็คือเป็นเราคนเดียวเลยที่เจอแบบเจอกันตรงนั้นแล้วเหมือนได้การช
เออ ใช่ เนี่ยแหละค่ะผีจับหัว
อืม
โอ้โฮเดี๋ยวนะ <chuckles> อันนี้คือเหมือนเขามาดีมากเลยใช่ไหม
ม
มา
ใช่
าก
ไม่ได้มาหลอกมานี่เลยใช่ไหม
ไม่เลยแต่คือแบบ
อือฮึ
คือมาเหมือนก็มาจับหัวเราอะ
เหมือนคอะ
ว่าคน
มาลองหัวเราไม่
ฮะๆ
ปกติ
ให้หัว
ครับผม
ลองคิดดิถ้าคนธรรมดาที่ไหนเขาจะวิ่งมาแบบเอ็ดเวิร์ดคัลเลนเห
อ๋อ
ทันใช่ไหม
รอแบบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่แต่ตอน
เออ
คือต้อง
นั้นก็งงเออแบบอะไรวะ
อะฮะๆต้องจ้องก่อนถึงจะทันไม่ทันด้วยถ้าถึงจ้องก็ไม่ทัน <chuckles>
ไม่เออเพราะว่าใครจะไปรู้ว่าอยู่ดีรถจะล้มแล้วก็หัวจะฟาด่แล้วก็มือมาลองอะไรเร็วขนาดนั้นน่ะ
ถูก ใช อื้อฮืออือ
อ๋อ
เออนั่นแหละมันก็เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นค่ะ
ฮึๆ โอ้โฮอันนี้คือแบบ จะๆเลยนะ <chuckles>
แต่ ใช่แตะเนื้อต้องตัวกันเลยอะ
จะ จะๆเลยนะอือฮึๆ
มองหน้ากันใกล้นิดเดียวเองอะ
โอ้โฮ เป็น
อาจจะแบบตามมาแบบแฟนชาติที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเปล่า
เออ
อื
ตามมา
อะไรประมาณนั้น
ม
อันนี้ก็คือเรื่องแรกนะ
ห่วงยังเป็นห่วง
แต่ทำไมมองโลกในแง่ดีจังเลยนะครับ
เฮ้ย
แต่
<chuckles>
ไม่ได้กลัวไงเขาก็อยู่ด้วยกันมาแต่แบบมันก็จะมีอีกแบบบางจังหวะหนึ่งที่เขาช่วงนั้นเขาไปถ่าย
อืม
Take Me Out ที่กรุงเทพใช่ป่ะแล้วตอนนั้นเขายังอยู่บางแสน
ค่ะ อือฮึๆ
แล้วเขาต้องขับรถไปเองที่ลาดพร้าวสตูดิโออ่ะ
อือฮึๆ
แล้วมันเลิกดึก
อืม
แล้วเขาก็ขับรถกลับมาลงทางด่วนมาปุ๊บแล้วมันมืดหมดเลยใช่ป่ะตรงนั้นอะตรงชลบุรีแถวๆ
อือฮึๆ
โรงงานเยอะๆอะ
อือฮึ
แล้วมันจะหลับในอ่ะมันง่วงมากๆเลยอ่ะแล้ว
อืม
เหมือนได้ยินเสียงแบบเป็นเสียงผู้ชายเย็นๆอ่ะแบบเย็นๆไม่อธิบายไม่ถูกว่าเสียงเย็นๆมันเป็นยังไงอ่ะ
อะฮะ
อ่า
เย็นๆอ่ะเออ
อ่า
แบบเหมือนพูดอยู่ในหูว่าแบบเหมือนเรียกเฮเลนเฮเลนเฮเลนแบบอย่างเงี้ยเออเรื่อยๆอะเฮเลนเฮเลน
อะ ฮะๆๆ
จนแบบจนเขาลืมตามาก็คือรถเขากำลังเอียงเข้าไว้เนี่ยตรงกลางที่มันเป็นคูอ่ะ
อืมครับ
อ๋อ
เออแล้วเขาก็หักทัน
โอ้โฮ
โอ้โห
อันเนี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยที่แบบจะมีแบบอะไรที่แบบเกี่ยวกับ
อ๋อ
อืม
ผู้ชายมั่งเสียงผู้ชาย
คือจาก เหตุการณ์แรกที่เราเจอตอนเป็นเด็ก แล้วมันก็ยังตามมาซึ่งก็ยังเป็นอะไรที่เกี่ยวกับผู้ชายอยู่ซึ่ง
ใช่ค่ะ
เราตีความได้ไหมว่าเขาอาจจะเป็นคนเดียวกันที่ยังผูกพันเราอยู่ยังแบบ
เขาว่าใช่
ตามมาจนโตไหม
ใช่เพราะเขาเคยถามเพื่อนที่แบบออกแนวแบบมี
ใช่ไหม
มีเซนส์
แบบฟีลแบบ
อืมฮึ
อ่า
แบบเป็นศิษย์อาจารย์ พระในป่าอะไรสักอย่างของมันน่ะ
อะฮะๆๆๆ
มัน ก็บอกว่า ตอนนั้นไปนั่งเขาอยู่บางแสนใช่เปล่าแต่ก่อนไปนั่งอยู่
ค่ะๆ
อ่าครับ
ข้างๆอะไรวะ แถวหาดอะค่ะมันจะมี
อา
อ๋อ
ที่นั่งกินเหล้าแล้วก็จะมีหลังคาสูงๆคล้ายๆแบบวัดอะเขาเรียกว่าอะไรแหลมแท่นเออ
อือฮึๆๆ
นั่นแหละ
อืม
แล้วเพื่อนบอกว่าอะไรวะแบบมีผู้ชายตามหนูมาเขายืนบนหลังคาสูงๆตรงนั้นน่ะยืนมองอยู่
อืม โอ้โฮเพื่อนทักแบบนี้เลยเหรอ
อืมหนูแบบ
<chuckles> อะฮะ
มั้ง <chuckles>
อืม <chuckles> อือฮึ
มั้ง
มั้งเขาอาจจะตามกูมาแหละ
คือ
<chuckles>
มันจะไม่เป็นอะไรเลยถ้าเกิดมันไม่มีเหตุการณ์ตั้งแต่ตอนเด็กแล้วก็เหตุการณ์นี้เราได้ยินเสียงผู้ชายนึกภาพออกไหม
ใช่แล้วเหตุการณ์ตอนเด็กแม่งชัดมากอะเหตุการณ์ตอนเด็กมันชัดเกินไปอะเออ
ถูกครับ อือฮึๆแล้วแบบเพื่อนมาทักแบบนี้อีก
อืมเป็นความผูกพันนะ
อือฮะ
<chuckles> ยิ่งตอกย้ำ
แต่หนูก็ไม่ได้กลัวเขานะเอ๊ยแต่เขาก็ไม่ได้กลัวเขาเรียกว่าอะไรเฮก็ไม่ได้กลัว
อาค่ะๆไม่ได้
คนคนนี้
เพราะเขา
กลัวสิ่งที่
ไม่ใช่สิ่งที่เห็นนะ
อื
อืม
มมันเขาไม่ได้มาร้ายอะเหมือนไม่ได้มาร้าย
เอาจริงๆเฮดุดุผีด้วย ไม่ได้มาร้ายเฮดุด้วยมาเออก็จะอยู่ถ้าอยู่ด้วยกันแล้ว
ดุด้วยเหรอ <chuckles>
ถ้าจะแบบทำให้กลัวอะก็
อะฮะๆ
ก็มี
ก็จะเดี๋ยวโดนแช่ง
อื
โดนแช่งพอโดนแช่งก็
เออ
ม
เอาดิก็อยู่ไม่ได้อยู่ดีดังนั้นอยู่ด้วยกันก็ต้องทำตัวดีๆ
อยาก อื มครับผมอยากเอาความมั่นใจนี้ส่งให้กัจจังจังเลย <chuckles>
<chuckles>
ไอ้ตัวนี้ <chuckles> นะ
คือเขาเป็นพลังงานอะเรามองเป็นวิทยาศาสตร์ก่อนถ้าเขาเป็นพลังงานเขา
จะได้ อะฮะๆๆ
มันนั่นแหละ
อือฮึ
เขาก็ต้องการอะไรดีๆจากเราอะ
เราโต
อืมนั่นแหละ
อืมอือ
แต่ถ้าเขาทำไม่ดีกับเราเราไม่ทำเราก็แช่งเขาไปดิ
แล้วนี่คือเราได้ทำบงทำบุญอะไรให้เขาไปบ้างไหมหรือว่า
เออเฮไม่ได้ทำบุญ
อ๋อ
เลยอะ
ไม่ได้เลยเหรอ
ก็คือด้วยความที่แบบ
เออแบบไม่ค่อยเออด้วยความที่ไม่มีศาสนาแล้วแล้วก็ด้วยความที่ไม่ค่อย
อืมอ๋อเออใช่ๆ
anti social คือไม่ค่อยได้ออกไปไหนไอ้โควิดอะไรอย่างเงี้ยไม่
ครับผม
อ๋อ
ค่อยได้ทำ
อือฮ
แต่
โอเคึ
ๆๆ
แต่ก็คิดอยู่ว่าเนี่ยโสดมา6
ใช่
ปีแล้วอะ
อ
อื
ื
อาจจะ
ม
ม
อาจจะยังอยู่เหรออะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เสียงผู้ชายในนี้แบบอื
อ๋อ
สี่ ปล่อยกูไปได้
พี่เกียรติพี่เกียรติ
ม
แล้ว
นี่แบบ
<chuckles>
<chuckles>
ยิ้มกริ่มเลยตอนนี้
อันนี้ใครพี่กวงเหรอฮะ
คือ ที่อยากถามคือ ถ้าเราพูดถึงพลังงานของอันเนี้ยของชายของผู้ชายเนี้ยที่เรา
ค่ะ
คิดว่านะครับ เป็นดวงเดียวเลยไหมที่ผูกพันอยู่กับเราอยู่ตอน
น่าจะค่ะเพราะว่าเคยเจอ
อืมที่เราสัมผัสได้ใช่ไหม
เคยเจอเขาชัดสุดก็คือคนเดียว
อือฮึๆๆโอ้โฮก็เหมือนเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องกันมา
เพราะมันชัดมากอะอืม
อะฮะๆชัดตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยนะแบบอันนั้นแบบเหมือนแบบจิตเรายังใสขนาดที่แบบมันสัมผัสกัน่ได้แบบ
เออ ใช แต่มันยังจำได้จนถึงทุกวันเนี้ยว่าแบบ
ใช่ไหม อือ ฮึๆ
ก็คือ
ภาพที่เห็นน่ะมันเป็นยังไงอะ
ถ้าเป็นฝันก็คงจะไม่ได้จำได้ชัดเจนขนาดนี้ใช่ไหม
อืม
ใช่อัน
ไม่น่าฝันแต่เขาจะฝันยังไงเขาขี่มอเตอร์ไซค์ <chuckles> อะฮะๆ
คือเนี่ยคือแบบ หัวมือจับหัวแบบทุกอย่าง
อือฮึๆ
อืม
โอ้โฮ
ชัดไปหมดอะ
ตรงชื่อเป๊ะเลยอะผีจับหัว
ผีจับหัวเออ
จับหัว
อื
เห็นไหมบอกแล้วว่ามันเป็นผีจับหัวจริงๆ
ม ขอโทษทีที่ก่อนหน้านั้นผมคิดไม่ดีไม่ได้เลย
จิต
<chuckles>
<chuckles> ก่อนที่จะฟังเรื่องแต่พอฟังเรื่องราวแล้วมันเป็นอะไรที่น่าสนใจนะ
ใจคุณมัน สัปดน
เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีตรงจุดนั้นจริงๆก็อย่างที่คุณ HelenHex บอกนะครับหัวอาจจะฟาดหรือกระแทกหรือว่า
ใช
เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงถูกไหม
่ อา
อือฮึอือฮึ
แล้วเด็กอะเด็กหลับอยู่อะมันก็ไม่ได้เกร็งคอไม่ได้อะไรเลยอะเนาะ
อือฮึอือฮึ ถูกครับผม
มันก็แหมะเลยอะอืม
อือฮึอือฮึอืออืม
นั่นแหละเขาก็คง ยังไม่อยากให้เราไป
ครับผม
<chuckles>
อืมอยากให้เราอยู่
ยังอยากให้เราอยู่ต่อไปก่อน
<laughs> ฮะ
อ่านคอมเมนต์กันหน่อยดีกว่าโอ้เยอะแยะเลยอะ เขาบอกว่าอะไรพี่กวงตกงานแล้วสินะ
อ่า
เขาบอกว่ามีคนบอกว่าชอบเสียงที่ผู้ชายเชิญไปอ่านคอมเมนต์ให้
ไม่ใช่
เพจพี่เฮได้ไหม
เออผมไปอ่านคอมเมนต์เลยครับผมมีค่าตัวนะฮะ
เออ <laughs> โอ้ยโอ้ยคุณน่ะผมว่าไม่มี
มาหลาสองไม้กูก็ไปแล้วครับ
อะผมว่าคุณไม่น่ามีนะ
อืม
เออ
เฮ้ยแต่ผมจะคาใจกับ ดวงวิญญาณดวงนี้คือผมเรารู้แหละว่าเขามาปรากฏตัวให้คุณ
อืม
HelenHex
อือฮึ
ได้สัมผัสได้รู้ว่าเขามีตัวตนอยู่แต่เราก็ยังสรุปไม่ได้ว่าสุดท้ายแล้วมันจะไปจบที่ตรงไหนนี่ภาพออกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะใช่
จะอยู่ไปจนแบบว่าคุณเฮเลน มีครอบครัวไปเลยหรือเปล่าหรือว่าใช่ไหมล่ะเราก็ไม่รู้
อืม
ผม
ว่า
คิดว่ามันน่าจะเหมือนอารมณ์ประมาณแม่ซื้ออะรู้อาจเคยฟังเรื่องแม่ซื้อไหม
ฮะ แม่ซื้อเหรอ
ใช่เคยฟังเรื่องแม่ซื้อไหมก็คือเหมือนเป็นวิญญาณที่คอยดูแลเด็กอะครับผม
อื
คอยตอนเด็กๆเขาจะมีใช่ไหมฮะพิธีกรรมแบบลูกผีลูกคนอะไรประมาณนี้คิดว่าเขาถ้าเกิดมีดวงวิญญาณนี้จริงๆเขาอาจจะอยู่จนแบบ
ม อือฮึอือฮึอือฮึ
จนกระทั่งแบบคุณ คิดว่าคุณเฮเลนเนี่ยอาจจะ สามารถดูแลตัวเองได้แบบ100%นะแบบหมดห่วง 100%อะไรประมาณนี้ครับผม
อ่า จะบอกว่าเขาต้องมีแฟนก่อนอย่างเงี้ยเหรอมะม่วง
อา
ไอ้คุณ
<chuckles>
ทำไมคุณ
นี่คุณยิ้มเลยนะ
นี่แต่เนี้ยที่เขาคิดนะที่เฮ
คิดอย่างนั้นล่ะ
ฮะฮะ
คิดก็คือแบบ
อือฮึอือฮึ
เหมือนมันยังไม่ถึงเวลาที่เขาไปอะ
อือฮึอือฮึ
แต่เฮมาแล้วอะแล้วคือเขาด้วยความที่เขาก็ยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องไปอะ
อืม
มันเป็นเหมือนเป็นทางเดียวที่เขาจะดูแลเฮได้อะ
อ๋อก็คือ
เออก็คือต้องรอเวลาใช่ไหม
เออถึง อ่าต้องรอเขาตอนเนี้ยถ้าเขาไม่แบบไม่เจอเขามานานแล้วอะเขาอาจจะถึงเวลาไปแล้วแล้วเขาก็ไปแล้วอะ
อือฮึ เออแล้วช่วง
แต่ตอนนั้น
ฮะล่าสุดที่เจอกันนี่คือนานหรือยังครับ
คะ มหาลัยที่เพื่อนบอกนะแต่ไม่รู้เพื่อนแบบพูดจริงหรือไม่จริงอะแต่ถ้าชัดสุดก็คือ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
มหาลัยแหละมั้งทั้งเสียงด้วยใช่ไหมอาช่วงมหาลัยค่ะ
มหาลัยที่เพื่อนเพื่อนบอก อืมอืมอืม อ๋อแต่ช่วงหลังๆนี่ก็คือไม่ได้มีอะไรที่แบบว่ามา
เสียง ไม่มีไม่มีไม่มีเรื่องถุงแบบ
อื ม
ลี้ลับอะไรเลย
อืมโอ้โหยังไงมะม่วง
น่ากลัวกว่าผีด้วยมั้งผี
เชื่อได้ น่ากลัวกว่าผี
<laughs> มีคนบอกด้วยนะมีคนพิมพ์คอมเมนต์บอกว่าคนเล่าน่ากลัวกว่านะครับเหมือนรู้จริงนะฮะ
<chuckles>
เออแน่นอนนะเพจนี้คนเล่าน่ากลัวไม่ใช่คุณเฮเลนนะเนี่ยพวกเราเนี่ยแหละน่ากลัวกว่าผี
<laughs>
มีฟิล์มบอกว่า พี่เฮจะไล่เราออกจากแอดมินหรือเปล่าเลิกลักแล้วตอนนี้
ทำมึงทำอะไรกันน่ะ
<laughs> เออพวกมึงทำอะไรกันนะเดี๋ยวโทษ
อ๋อ <chuckles> อ๋อ
อันนี้ผมพูดตามเฮเลนส์นะครับ
<chuckles>
ใครยืนอยู่ข้างหลังครับคุณก็เฮี้ยแล้วครับหมายถึงหลังใครครับ
หลังใครครับเอาดีๆนะครับมีหลาย
<laughs> เดี๋ยว
เอาดีถ้ามีคนยืนข้างหลังตอนนี้ก็คือ
คนนะฮะ
ก็คือไม่กลัวนะแบบ
เออ
อยู่ด้วยกันคุยกันได้ก็ยิ่งดีเลยอะเหงานะ
เฮเลน
อืม
เฮเลนอย่าไปพูดอย่างนั้นรอเฮเลนไปอยู่คนเดียวก่อนค่อยพูด
อย่าไปพูดอย่างนั้น บอกว่าตอนเนี้ยมีคน
แต่แบบต้องมาดีๆอ่ะมาดี
อ๋อ
กลัวหนึ่งคนนะมีคนกลัวหนึ่งคนแล้วนะ
ๆ อย่ามาแบบโอ้โหหนองน้ำไหลอะไรอย่างเงี้ยคือไม่เอาถ้าแบบจะมาคุยก็มาคุยดีที่จริงอ่ะเขาว่าพวกเนี้ยคุยรู้เรื่องเว้ย
ฮะ อือฮึ
อืม
ต้องพูดก่อนนะแบบถ้าจะมาเออแบบถ้าจะมาให้เห็นอ่ะมันดีๆจะได้คุยกันรู้
คุยน่าคิดว่าคุยรู้เรื่อง อือฮึ
อ่า
เรื่องสื่อสารกันเออกูจะได้ไม่ต้องวิ่งมึงจะได้ไม่ต้องวิ่งตามกูอะไรอย่างเงี้ยคือมันโตแล้วอะคุยรู้เรื่องเออ
อือฮึ ไม่ต้องเหนื่อยทั้งคู่ถูกไหม <laughs> คือก่อนหน้านี้เขาก็เป็นคนแบบเราเพียงแต่ตอนนี้เขาไม่มีอย่างเงี้ยวัตถุสสารอย่างพวกเราเนี่ยใช่ไหมล่ะมันก็แ
อ่า ไม่สามารถ
ใช
ต่
มองเห็นนะ
มันก็เล่ยทำให้มันแบบคนละอันนี้กันนะครับ
แล้วการที่พลังงานจะทำแบบพยายามทำให้เรารู้สึกหรือว่า รู้ว่าเขามีตัวตนนะคือมันต้องใช้เยอะนะต้องใช้ energy เยอะอะ
อือฮึอือฮึอือ อือฮึอือฮึอือฮึใช่
จะใช้ทั้งที่ก็ใช้ให้คุ้มใช้ให้เกิดประโยชน์ดิอย่างโง่เป็นผีอะ
อืม
ยินดีต้อนรับสู่โค้ดแลบ
ครับผม นี่ด่าผีใช่ไหมครับนี่
ยินดีต้อนรับ
ผีค่ะผี
ด่าผี
สู่โค้ดแลบภาคสองนะฮะโค้ดแลบ
ครับผม
นะ
ภาคสอง
เฮ้ยแต่ก็จริงแต่ก็จริงนะครับเพราะว่าดวงวิญญาณเนี่ยคือถ้าอยากได้อะไรมาบอกเราดีๆก็ได้นึกภาพออกไหม
อ่า
ไม่ต้องหลอกหรอกอย่างเนี้ยอย่างมาหาคุณ HelenHex เนี่ยอันนี้โอเคคือมาช่วยแล้วอยากได้อะไรก็บอกมาเลยคือถ้าช่วยขนาดนี้บอกมาเถอะอยากได้อะไรถ้าเราสามารถทำให้ได้เราก็จะทำนึกภาพออกไหมฮะแต่มาแบบไปอยู่ด้วยกันนะอะไรแบบนี้ก็ไม่น่าไหวนะ
อือหือ
อ๋อแล้วถ้าพี่อะพี่เขต
เอ่ ออืม
หาอะไรนะ
พี่เขต
อ๋อหมายถึงถ้าเจอแบบที่เฮเลนเขาเจอเหรอ
ไม่เจอแบบอื่นนะพี่
โอ้ยอย่ามาอย่ามาไม่เอาทุกกรณีไม่เอา
อ๋ออันนี้คือกลัวแบบ feel แบบมาไปอยู่ด้วยกันเถอะอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
เออก็เราไม่รู้ไงว่าเขาที่เขามาช่วยเราเนี่ยมันมีเหตุผลอะไรมันทุกอย่างมันต้องมีเหตุผลอาจจะยังเป็นอย่างที่คุณเฮเลนเขาคิดและเข้าใจก็ได้ว่าอาจจะเป็นแบบคู่กันแต่ปางก่อนแต่ว่ามันเวลามันไม่
เขากลัวทุก feel ฮะ
อ่า
พอดีกันมันไม่เหมาะกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขามาปรากฏตัวที่เขาทำให้รู้ว่าเขามีตัวตนอยู่นั่นก็คือจะเหลือแค่สิ่งดีๆไงแต่กับวิญญาณดวงอื่นที่เราแบบไม่ได้มี
ใช่อ่า อืม
puppy love ต่อกันไม่ได้ไปก่อก
พันธะนะ
<laughs>
องทรายด้วยกันนึกภาพออกไหมเขาจะมาดีเพื่อถ้าเขาไม่ถ้าอยากได้ส่วนบุญก็มาบอกกันดีๆอย่างที่คุณเฮเลนบอกถูกแล้วนะฮะไม่ต้องมาหลอก
ก็ เออ ไม่งั้นก็แช่งไม่งั้นก็แช่งถ้าไม่เอาบุญก็แช่งเออถ้าทำตัวดีๆไม่ได้ก็แช่ง
ถูกถูก หลายๆคนบอกเลยนะ หลายๆคนบอกว่าถ้าเกิดว่าผีมาหลอกอะไรอย่างเงี้ยให้แช่งนะ
ให้แช่งใช่ค่ะ
ไม่ใช่สวดมนต์ผีไม่กลัวนะสวดมนต์อ่ะบอกเลย
สวดมนต์ผีสวดด้วยก็ได้แบบคือมันเออคือแช่งไปเลยแบบ
<laughs> ถูก ใช่ไหมอืมอืม
อันดีๆไม่ได้ก็แช่งจะมาขอ
อืม
ให้เขาช่วยแล้วจะมาทำตัวอย่างนี้อีกนะ
ไม่น่ารักเลยนะ
ก็แช่งเออไม่น่ารักเลย
ไม่น่ารัก
<laughs> โอเคมะม่วง
โอเคครับผมถือว่าเรื่องแรกก็โอเคเรื่อย
อัตโลเน่ แอดอารอนบอกเขินไม่ไหวแล้วไม่ได้พูดสักผีไอ้เจ้ากัด
ๆทำไมเราไม่พูดหน่อยนะแอด
<chuckles> เออไม่ได้ยินเสียงเลย
แต่เขาเป็น FC คุณเฮเลนอยู่ไอ้เจ้ากัดไอ้ตัวข้างล่างเนี่ยใช่
โอเคขอบคุณค่ะ
คือ
เขาไปตามดูอยู่ตลอดเวลามีอะไรจะสารภาพไหมไอ้กัด
<chuckles>
ไม่
สภาพ
สารภาพ
คือ
สารภาพ
พี่
ขอบคุณนะครับ
คือแบบบอกตรงนะบอกตรงนะผมเป็นคนที่พูดเยอะมากแต่ผมตอนนี้ผมพูดไม่ได้ผมพูดเป็น
<chuckles>
ใช่ครับ
งานเป็นการไม่ได้ตอนนี้คือแบบอย่าให้ผมพูดเลยจริง
แบบหน้าชาปากชา
นะครับผม
เออแล้ว
<laughs>
แต่
พูดไม่ได้ตอนนี้คือแบบ
แต่ปกติผมเป็นคนไม่ค่อยพูดผมพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ก็
เรานี่
อ่า
อาจจะ
ดูแบบ
โอเค
energy เยอะเป็นพิเศษนะคุณอาเขตรันนะ
โอ้แน่นอนครับผมนานๆทีจะมีขาวๆเอ้ยไม่ใช่จะมีแบบ
<chuckles>
เฮ้ยสาวๆพี่
สาวๆเข้ามาในรายการเราผมก็ต้องแบบเต็มที่หน่อย
ใจเย็นนะพี่นะใจเย็น
นะฮะ
<chuckles>
โอ้ยโอเคคุณเฮเลนผมไปแอบดูอยู่ตอนนี้ในเพจ
เค
Facebook เรามีแค่ในเพจนะครับใน Facebook ใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยในช่องทางอื่นมีติดต่อ
YouTube ไม่ได้ลงคลิปอะค่ะแต่มีแบบมี
อืม
อืม
ใช่มีใน
ช่องแต่
TikTok
ลงคลิปแบบ
อ่า ฮะ
ไฮไลท์ลง
บะบะโบะ
เฮ้ย
TikTok อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
นี่เรารู้
ลงหน่อยนะครับผมว่าลงหน่อยครับไหว้นะครับลง
TikTok ตอนนี้อะค่ะโดนบล็อกค่ะ
อ๋
อ๋อ
โดนแบนจนถึงวันที่10
อ
ใช่ใช่
พรุ่งนี้มั้ง
<clears throat>
อ๋อ
ถึง 12
อืมแต่ผมตามอยู่ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรผม
อันแน
เห็นเรานี่แบบ
จะสู้ครับ
่
เอ้ยแหน่
มาน้อยแต่มาได้หมอนี่
<laughs>
อืม
ตามนั้นตามนั้น
อ่า
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วนอกจากเรื่องนี้แล้วยังมีเรื่องแบบที่แบบเหมือนฟังเขาเล่ามาหรือว่าแบบ
อ
เรื่องแบบคนรอบๆบ้างไหมครับผม
ืม อ่าแต่อันนี้เป็นฝันเป็นฝันค่ะ
อ่า
ครับ
<clears throat> แต่ว่าไม่ได้เห็นเป็นฝันที่เกือบตายเหมือนกันอะ
อ๋ออ่าลองดูก็ได้ครับผม
ก็คือว่าเฮตอนไอ้อยู่บ้านประมาณมปลาย แล้ว บ้านเฮห้องอยู่ชั้นสอง
อืม
ในฝันน่ะเห็นว่ามันเป็นหม้อดินอะค่ะเหมือนหม้อหมอหม้อแม่นาคอะ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะนึกภาพออก
แล้วในฝันน่ะได้ยินเสียงเป็นผู้ชายแก่ๆ
อือฮึ
เหมือน หมอผีอะเสียงอะไรประมาณนั้นอะในฝันนะเท่าที่จำได้เหมือนจะเป็นแนวแนวหมอผี
อืม ครับ
แล้วเหมือนตะคอกเฮว่าให้เฮอะลงไปเอาหม้อมาโดดลงไปเอาหม้อมาแล้วหม้อมันค่อยๆซึมเข้าไปในดินอะ
อือฮึ อ่า
อืม
แบบภาพในฝันนะมันค่อยๆซึมตกตกตกลงไปในพอถึงพื้นปุ๊บแม่งก็ซึมเข้าไปในดินอะ
ฮะอ่าฮะ อือฮึอือฮึ
เออแล้วอีหมอมันก็ยังตะโกนไม่เลิกว่าแบบโดดลงไปโดดโดดโดดแบบโดดลงไปเอาลงไปเอาหม้อมาอะไรอย่างเงี้ยแบบตะคอกกอกหูอยู่อย่างนั้นอะ
อือฮึ อือฮึอือฮึ
แล้ว เฮก็กำลังจะไปเว้ยในฝันนะอันนี้ยังอยู่ในฝันแล้วพอสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกทีหนึ่งพี่แม่พี่เลี้ยงที่นอนลงพื้นอะเฮนอนบนเตียงพี่เลี้ยงนอนลงพื้นที่ติดกับหน้าต่าง
ครับผม ครับ
จับข้อเท้าเฮไว้
อืม
อืม
คือสภาพเฮอะนั่งค่อม หน้าต่างอย่างเงี้ยแล้วอะจากชั้นสองอะ
โอ้
ไม่รู้ตัวอะไรเลยอะ แล้ว
อืม
ขึ้นไปคร่อมหน้าต่างแล้ว
แม่ขาแม่เออ ถ้าเหลืออีกขาเดียวอะ
ฮะ
แล้วพี่เลี้ยงจับขาไว้แล้วถามว่าเฮจะไปไหนอะ
อ๋อ
แล้วหนูแล้วเขาก็แบบสะดุ้งขึ้นมาเว้ยแล้วเขาก็
โอ้โฮ
ไม่รู้จะไปไหนแบบไม่รู้อะแบบไม่รู้จะไปไหนเหมือนกัน
อะฮะ
อืม
เออ
โหเป็นการละเมอที่แบบน่ากลัวมากนะ
อะ แต่
ๆเดี๋ยวนะ
ไม่เข้าใจว่าอีหม้อนั้นน่ะที่จะแบบบอกแบบให้โดดลงไปโดดลงไปโดดลงไปอยู่อย่างนั้นน่ะ
อะฮะๆ
เออแต่แบบตื่นขึ้นมาคือขาค่อมหน้าต่างไว้ถ้าไม่มีพี่เลี้ยงก็คือตุบ
อืม
ก็คือจังหวะนั้นคือถ้านอนคนเดียวนี่เรียบร้อย
เรียบร้อยอีกแล้วเรียบร้อยบ่อยเนาะชีวิตเนี่ย
โอ้โฮ
ถือว่าแบบ
<chuckles> จะตายหลายรอบแล้วนะ
เออ <chuckles> ทั้งที่ไม่ค่อยเรียบร้อยนะ <chuckles>
ทั้งที่ดูแบบดูเหมือนเป็นคนที่แบบดูไม่น่าจะ
ใช่แบบเสี่ยงตายเสี่ยงตายเยอะมากรถหมุนรถอะไรอย่างเงี้ยแบบแต่ไม่เคยรถความแรงนะแต่คือแบบหมุน
อะฮะๆ อือฮึๆ
หลายรอบอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อือฮึๆ
อยู่คนเดียวบ้างอยู่กับเพื่อนบ้างแบบจะตายหลายรอบแล้วแต่ก็ไม่ตายสักที
อืม
อือฮึแต่จังหวะที่เล่ามาเนี่ยแต่ละเรื่องที่เล่ามาสังเกตว่าทุกจังหวะเนี่ยจะไม่เป็น ผีแล้วกันพูดง่ายๆไม่ผีก็คือจะมีคนอยู่ด้วยเพื่อช่วยตลอดเลยเวลาเหมือนแบบ
ใช่ค่ะ
เหมือนดวงมันจะไม่ควรเจออะไรที่แบบเลวร้ายอะมันเหมือนมีคนมีสิ่งที่มาช่วยตลอดถูกไหม
อืม อ้อ ใช่ๆๆๆเออ
ใช่ไหม
เหมือนจะแบบอ้อใช่พูดอย่างนั้นก็ได้
ถูก ใช่ไหม
แล้วก็เพราะว่าตอนที่รถหมุนน่ะค่ะรถหมุนที่บางแสน
อือฮึๆ ครับ
ก็คือเหมือนไปดู Fast Furious มาแล้วอิน
โอ้โฮครับผม
อ๋อ
มาเลย120แล้วแบบเพื่อนเต็มหลังรถเลยแบบ Bounce Bounce จำเพลงได้เลยอะแล้วก็เข้าโค้งตรงอ่างศิลาบางแสนอะค่ะแล้วมันไอ้นี่มันจะหลุดเขาก็เลยพอมันจะหลุดโค้งใช่เปล่าเขาก็เลยหักกลับมาพอหักกลับมาเจอรถสวนมาเขาก็เลยไอ้นี่เขาก็เลยหักกลับอีกพอหักกลับก็รถหมุนแล้วสรุปก็คือไม่มีใครเป็นไรเลยอะรถที่ผ่านมาก็คือแบบหลบทันหมดอะไรอย่างเงี้ยแบบ
<chuckles> อะฮะ อะฮะ อือฮึ อือฮึๆ อืม อือฮึๆ อื้อ
อืม
มันแบบมันเฉียดไปเฉียดมาหมดเลยอะ
ฮือ อืมนี่
เออหลายรอบหลายรอบ
The Fast แอบเอากล้องมาติดไว้หรือเปล่าล่ะ <laughs> จัดฉากมา
โอ้
เฮ้ยแต่สุดจริง
แต่ถือว่าเป็น
หลายรอบมาก
สุดจริงแล้วจังหวะที่แบบมีชอบ
การประสบการณ์เสร็จ
energy ที่เรียกหมอผีว่าอีหมอนะ
เอ้ยเออมันแบบเออมัน
<laughs>
feel อีหมออะอีหมอผี
มันเรียกอยู่ได้ถูกแล้วเขาเรียกในฝันด้วยนึกภาพออกไหมครับแล้วเราก็ไม่รู้เลยว่าตรงนั้นเมื่อนั้นไม่เผื่อมีฝังมีเฝิงอะไรหรือเปล่าจริงหรือเปล่าหรือว่าเขาหลอกให้เรา
ก็ตอนแรกก็คิดว่ามันเออตอนแรกคิดว่ามันมีปะวะแต่แบบก็ไม่ได้บอกใครอ่ะ
อะฮะๆ เออ อืมโอ้โฮแต่ว่ายังดีพี่เลี้ยงคว้าไว้ทัน
เออ เออแล้วแบบพี่
พี่ทัน
<chuckles>
เลี้ยงถามเสียงนิ่งๆเลยอะเฮเลนจะไปไหนอะ
อะฮะ โอ้โฮ
ไม่รู้เหมือนกัน
<chuckles>
เออแล้วก็มานอน
โอ้แต่แบบ
อืม
ต่อจบไม่มีอะไร
อื้อฮือ
โอ้ ใช้ได้นะก็
แหม อ๋อ
นิดนึง
น่าลุ้นๆ
ให้ระวังไว้
น่ารู้น่ารู้ใช้ได้ใช้ได้
<chuckles>
แล้วปกติเฮไม่เคยนอนละเมอเลยนะไม่เคยละเมอแบบลุกไปไหนอะ
เออ
อะฮะๆ
เออถ้าแบบนี้ก็ค่อนข้างเรียบแปลกนะ
แต่อันนี้คือลุกเอออันนี้คือลุกมาจากเตียงไปเปิดหน้าต่างเปิดผ้าม่านนั่งจะโดดแล้วอะแบบเฮ้ย
อืมคือลุกจริงจังเลยอะแต่ไม่ตื่นเท่านั้นเอง <chuckles> อือ่ฮึๆ
ลุกจริงจังใช
โอ้โฮ
กลัว
โอ้ยแอบน่ากลัวนะฮะแอบ
อืม
เออ
อันนี้เอามาเป็น
พอพูดพอเล่าแล้วก็แบบมานั่งคิดถึงวันคืนนั้นแล้วน่ากลัว
เออว่ามันไม่ใช่เรื่องผีอะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่แบบเราเฉียดตายเนาะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่า
อะฮะๆ
เออ
มันคือเรื่องจริงมันคือความเรียวจริงๆอะ มันทำให้รู้สึกว่าเออ
อืม
มันคือความน่ากลัวในณคนที่
อืม
อยู่จุดๆ
มัน
อืม
นั้นนะ
เป็นเรื่องลี้ลับ <chuckles> เกิดจากอะไรไม่รู้
อะฮะแต่ถ้าถามว่าเราพิสูจน์สิ่งที่HelenHex เขาเจอมาได้ไหมมันก็พิสูจน์ไม่ได้ถูกไหมล่ะมันเป็นเรื่องที่แบบว่าถ้าเราไม่เจอกับตัวจริงๆเราไม่มีทางรู้เลยว่าเหตุการณ์ตอนนั้นณจังหวะนั้นความรู้สึก
อืม ไม่ได้
feeling ของเราเนี่ยมันจะหนักขนาดไหนนึกภาพออกไหมครับ
ค่ะ
อืม
อะฮะทั้งที่เราเจอนึกผีจับหัวอะทุกคนนึกภาพออกไหมครับใครนึกภาพออกมั่งอะนึกภาพออกนึกภาพออกแต่ว่าจินตนาการออกไหมว่าหัวเรารู้สึกยังไงมันวูบขนาดไหนหรือว่าแบบ
อ่า อืม
แล้วหันกลับไปไม่เจออะฮะๆ
เหมือนมือคนเลย เหมือนมือคนธรรมดาเลยไม่วูบไม่วาบไม่อะไรเลยอะ
อือฮึ
อืม
เหมือนคนมารองรับ
คือก็เข้าใจว่าเป็นคนกำลังจะหันไปคือแบบพนมมือกำลังจะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะขอบคุณค่ะอะไร
อะฮะๆ
แต่คือไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแล้วคือพื้นที่กว้างมากเป็นถนนสี่เลนอะ
อืม ครับผม
อืม
เออ
อืมเคว้งเลยจังหวะนั้น
ที่แบบติดกับ เคว้งเลยมืด
ดีนะจะเป็นแบบถนน
อือฮึๆ
เออ
ดีนะเป็นถนนได้แบบรถไม่ผ่านมาด้วยนะก็เลยแบบ
คือถ้าวิ่งแบบช่วยแล้ววิ่งวิ่งวิ่งกลับไปอ่ะก็ต้องเห็นนะเพราะมันกว้างมันไม่มีอะไรให้หลบอะตรงนั้นอ่ะ
อืม
ครับโอ้โฮ
แต่มึงมาตั้งมึงมาได้ไงตั้งแต่แรกก็ยังงงแล้วอะแต่มึงจะวิ่งกลับไปเร็วขนาดนั้นนะมึง
อือฮึ
อ๋อเหมื
ไอ้เป็นคาเรนปะเนี่ย
ก็
อนรู้ว่ารถจะล้มอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ไหนๆฮะ อืม
อืม
ไหนๆก็มาแล้วน่าจะอยู่ให้ขอบคุณสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะแหม
เออ ไม่แล้วแบบหันไปไม่เจอใครเลยอะ
<laughs> ถูกไหม อืม จะได้ยิ้มให้กันได้หน่อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นมันเป็นเด็กอะนะ
คาตา ยิ้มให้กันแล้วไงตอนนี้
ตอนอ๋อสบตาปิ๊งๆโอ้โฮ
ตอน จ้องหน้ากัน ก็แต่เขายิ้มหน้าเขาใจดีมากเลยนะหน้าแบบ
ก็ เป็นช็อตโรแมนติกนะครับ
หน้าแบบเต็มไปด้วยความแบบ แบบ
อืมไม่ได้ทำให้เรารู้สึกกลัวเลยใช่ไหม
จำหน้าแบบ ไม่คือหน้าเหมือนผู้ชายใจดีคนหนึ่งที่แบบมาช่วยเราทันอะ
อืมๆๆ เหมือนผมเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อะฮะอืม
อะไรของเราเนี่ยอะไรอะไร
ฮะ <laughs> เมื่อกี้ได้ใครได้ยินเสียงอะไรเงียบๆเมื่อกี้ผมแปลกๆโทษ
อืม
เบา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 
ทีๆ นะครับ อ๋อโอเค อื้อฮือ
ผมว่าคืนนี้เนี่ยแบบ
เฮ้
เดี๋ยวคืนนี้แบบแบบพี่เกดอะเจอแล้วแบบบอกเฮ้ยมึงยุ่งอะไรเนี่ยยุ่งอะไรอะไรประมาณนั้นนะ
สุดยอดเลยอะ Touch อะไรนะ <chuckles> ไม่ได้ฟังอะไรเลยตอนนี้มะม่วงพูดอะไรผมไม่ได้ยินเลยประสาทผมนี่แบบตอนนี้แบบ
บอกอะเดี๋ยวคืนนี้แบบ เฮ้ยผมบอกว่าคืนนี้แหละแบบ
sorry จริง
สักพักหนึ่งอะกำลังนอนๆนะยุ่งอะไรยุ่งอะไรยุ่งอะไรอะไร
<chuckles>
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับคุณ HelenHex
เออขอบคุณ
ขอบคุณค่
เรื่องแต่ละเรื่อง
มากนะครับสำหรับ
ะ
ขอบคุณมากครับแม้จะสั้นแต่ว่าเล่าแบบกระชับแล้วเราแบบนึกภาพจินตนาการ
วันนี้
อา
ภาพตามไปเนี่ย แล้วแทนตัวเองว่าเราถ้าเราอยู่เหตุการณ์นั้นเหมือนที่เป็น HelenHex เองเนี่ย โอ้ผมบอกเลยนะว่าสุดนะแล้วจังหวะผมชอบช็อตที่แบบจะโดดหน้าต่างเลยมีคนคว้าขาไว้แล้วถ้าเป็นเราแล้วพอมีสติฟื้นขึ้นมาแล้วเรารู้ตัวอีกทีว่าเราคร่อมหน้าต่างแล้วอะเป็นผมนี่ไม่
อืม
เขาเวอร์
ช็อกนะ
ไหวเหมือนกันนะโ
แอบเวอร์นะ
เหวอนะ
อ้โหช็อกเหมือนกัน
แต่เขาก็คือกลับไปนอนต่อได้ก็ถือว่า
โอเคครับ กลับไปนอนต่อเลยใช่ไหม
น่าจะง่วงค่ะตอนนั้น
ใช่ใช่ คือมันอยู่ในช่วงสลึมสลือนะเราก็ไม่ได้คิดอะไรแหละ
เออมันสะลึมสะลืออะเออมันไม่ได้คิดแบบเอออะไรวะอะไรแล้วพอมา
เออเรา
ก็ขนาด
นั่งแบบตอนเช้าก็แบบเฮ้ย
อะฮะ อะฮะ
กูเกือบโดดไม่ใช่เหรอวะเมื่อคืนอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็ขนาดเรียกหมอผีว่าอีหมอนี่ก็ได้ก็ผมว่าก็ว่าไม่มีอะไรน่ากลัวสำหรับเฮเลนเฮส
ครับ ถือว่า
ใช่ไม่กลัวไม่กลัว
แล้วนะครับ โอเคโอ้โหสุดมาก
โอเคครับ
ครับผม
ครับแต่เรื่องที่เล่ามา
อืม ใช่แล้วใช่แล้วโอ้สุดยอดสุดยอดจริงๆครับ
ยังไงมะม่วง
ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออ
อือฮึอือฮึ
แปลกๆเรื่องแปลกๆใช่ปะแปลกใหม่
มันก็คือเรื่องที่ ใช่ใช่
แปลกๆอุ๊ยแต่สนุกมากเลยนะ สนุก
มันแบบ
คุณ
มากสนุกมาก
ถึงเนื้อถึงตัวไง
น่ะก็ สนุกไง
อือฮึ
คุณก็สนุก
สนุกสนุกไม่ได้เกิดขึ้นกับผมไงก็เลยสนุก <laughs> เอาโอเคแล้วคุณ
ผมเชื่อ เออสนุกกันดี
HelenHex จะอยู่กับเราจนถึงประมาณตี 4เลยใช่ไหมครับได้ข่าว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
อะ
ฮะ
นี่เราจะ
อยู่ทำอะไร
<laughs> นี่เดี๋ยวปล่อย
<laughs> เอาก็เผื่อจะเลี้ยงดีเผลอไงเผื่อเผลอข่ามาก็เรียบร้อย
นั่งกินเหล้าอะไรกันถึงตีสี่เนี่ย
เรา เดี๋ยวเราต้องรีบปล่อยคุณ
<laughs>
HelenHex ไปก่อนที่แบบจะมีคนในนี้
แฟนคลับเขามารออยู่แล้วใช่ไหมตอนนี้ FC คุณ
ช็อก
HelenHex
ใช่
นะครับ
อืม รอทำอะไรกันรอ
อืม
ทำอะไรกันอะ
รอเยอะ
ไม่ได้อ่านเม้นต์เลย
น่าจะรอถาม ถามไอ้เสื้อกล้ามนี่มันเป็นใครเรากระทืบถูกหรือเปล่าไม่ได้
เดี๋ยวพอสักพักหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวพอคุณเฮเลนเอ็กไปยอดคนดูปุ๊บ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 
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ตามไปเดี๋ยวไม่เฉพาะคนดูกูก็จะตามเข้าไปเหมือนกัน
เฮ้ยเดี๋ยว
อมตะอ๋อมีคนบอกเขาเป็นอมตะ
ใจเย็นนะ
อมตะอ๋อ
เขาบอกว่าไม่กล้านอนนะเฮ้ยเดี๋ยวอะไร
มานอนห้องพี่ เทนส์บอกมานอนห้องพี่บอกใครครับเทนส์ อ๋อบอกฟิล์มบอกฟิล์มเทนส์บอกฟิล์มนะฮะ
อ๋อ
แอดมินเพจหนูเองมันตีกันอะไรกันแถวนี้เนี่ย
อ๋อนี่แอดมินเพจข้ามมาเพจนี้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะมาเป็นบอดี้การ์ด
เป็นบรรยากาศช่วงนี้ก็อยู่
ได้
ช่วงนี้ก็มีเรื่องกับคุณเฮเลนเค้ก
อืม อืมอืม
ยังไงก็
อยากเล่าไหมอยากเล่าไหมอยากเล่าไหม
เอา อยากเอา ไม่ต้องอย่าเลยอย่
เรื่องราวลี้ลับอะไรเงี้ย
โอเค
าเราเลยเดี๋ยวเลยจะ
ได้เลยแบบ
ผีนำผมกันนั้นน่ะอย่าเฮี้ยนเฮี้ยนอย่าไป
จบ
อันนั้นเฮียนจริงๆนะ
เล่าเลย
แบบสวยๆดีกว่าเนี่ยแบบว่า
ใช่ใช่ใช่ยังไง
เอาแค่ผี
อืม
ก็
จับหัวดีกว่า
ใช
เอาใจช่วยคุณ
สบายๆ
่
เฮเลนเฮกนะ
ให้มันจับหัวพอนะฮะ โอเคเดี๋ยววันนี้ยังไงขอบคุณคุณเฮเลนเฮกมากหวัง
<laughs>
คร
ว่าเดี๋ยวเรามีโอกาส
ขอบคุณอีกรอบค่ะ
ับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเรามา featuring คู่วงในไม่ฮะหมายถึงมาพูดคุยหมายถึงพูดคุยแล้วเรื่องผีนะฮะหรือว่า
เดี๋ยวอะไรนะ จุดนะอยู่
โอเค
เล่นเกมร่วมแจมกันได้นะครับก็ขอบคุณมากครับคุณเฮเลน
ได้ค่ะ
ครับผม
ค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายทุกคนนะคะบ๊าย
ครับผม ขอบคุณครับบ๊ายบายเจอกัน
บ๊ายบายคร
สวัสดี
บาย
ครับเจอ
ครับสวั
ับ
กัน
สดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับคนครับ
สวัสดีครับ
โอเคกูไปด้วยแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นเราอยู่ก่อนสิ
อ้าวอยากไป
โอเค อย่าเพิ่งไกลเรายังเหลืออีก 2-3 เรื่อง มา
ร้อนแล้วกูร้อนแล้วมึงเปิดแอร์กันร้อนแล้วไม่ฟังได้ไหมไม่ฟังเราพูดถึงเฮเลนเฮกต่อได้ไหม
เรา เฮ้ย เราต้อง ได้
อุ้ยทำไมพอน้องเข้าไปแล้วทำไมหน้าจอมืดๆแปลกๆพี่กลไหม
ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะเฮ้ยเมื่อกี้ออร่าไงออร่าดัก
ฮะ อ๋อเมื่อกี้แสงมันเข้าตานะครับ
ออร่า ใช่
มาจีบแอดมินเพจนี้
คิดแอดมิน เอ้ยเอาว่ะ
ตอนนี้แอดมินเพจกำลังทะเลาะกันอยู่ อ่ะไออัตโลเน่มึงพูดได้แล้ว
ครับผม
ปล่อย
พูดได้
ครับ
ให้กูพูด
แล้วมา
ครับครับ
คนเดียวนี่
รู้ส
มึงสึองคนพูดไหมเนี่ย
กยังไงบ้าง เฮ้ยผมก็พูดอยู่นี่พี่อะไรเนี่ย เรามีคนเดียวที่ไม่พูดเนี่ยหักเงินเดือนอ๋อล้อเล่น
บอกแล้วว่าผีจับหัวเฮเลนบอกแล้วว่าผีจับหัวนะครับ